สูบสายสายน้ำดีนี่ก็บ่เกี่ยวกับสายน้ำ
หนึ่งหอย แมลงภู่มัน นี่เห็นบ่ กำลังหนึ่ง กำลังอ้าปาก
มันสิกดสายตัวนี้ออกก่อนได้บ่หน่อย
ปิดฝาไว้
ตัว ตัวนั้น
ให้มันอ้าก่อน
บ่ได้บ่ มันติดกาวมาเรียบร้อยเลยบ่ มันแจ้งเขาบ่ได้ อืม อ่ะ
หนึ่งหอยแมลงภู่มันอ้าปากมาเลย
มันจะเอาหัวมันเลย
กำลังอ้าปากสักงูสักงาบ
มันก็เอาเรื่อยๆเอาตัวนี้ออกได้
ปิดไฟเลยบ่ไม่ต้อง
เรื่อยเขาตัวนี้ได้บ่
เอาเลย
เอาเรื่อยเรื่อยเขาเดี๋ยว
มันสุกละ
มันแจกที่ คือสิหวานว่าหวานลองเลยมั้ง เรื่อยๆมันยังขาด
อืมแม่นอยู่
มันจะได้เอาเข้าภาษาตัวนี้ ตัวนี้บอกว่าอะไรตัวตัวนี้มันหาสิ่งแหน่นขนาดนั้นเนาะตัวนี้เดี๋ยวว่ากันนะ
เสร็จเรียบร้อย หนึ่งหอยแมลงภู่กินกับ น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่